อาณาจักรตามพรลิงเป็นอาณาจักรโบราณที่มีศูนย์กลางอยู่ที่นครศรีธรรมราช อาจจะเป็นบริเวณบ้านท่าเรือ หรือบ้านพระเวียง อยู่ทางด้านเหนือของอาณาจักรลังกาสุกะ บริเวณจังหวัดปัตตานีในปัจจุบัน มีอาณาเขตทางตะวันออกและตะวันตกจรดทะเลอันดามัน ถึงบริเวณที่เรียกว่าทะเลนอก ซึ่งเป็นบริเวณจังหวัดกระบี่ในปัจจุบัน คำว่าตามพะ เป็นภาษาบาลี แปลว่าทองแดง ส่วนลิง เป็นเครื่องหมายบอกเพศ เขียนเป็นอักษรภาษาอังกฤษว่า ทัมบาลิงกา หรือทันมะลิงกา หรือทัมบาลิงกัม จีนเรียก ตันเหมยหลิว หรือโพลิง หรือโฮลิง แปลว่าหัวแดง อาณาจักรตามพรลิง มีกษัตริย์สำคัญคือ พระเจ้าศรีธรรมาโศกราช และพระเจ้าจันทรภาณุศรีธรรมราช ซึ่งทรงสามารถรวบรวมพวกมาลายูและแขกทมิฬเข้าไว้ใต้อำนาจ อาณาจักรตามพรลิงนี้เป็นศูนย์กลางการเผยแพร่พระพุทธศาสนาแบบลังกาวงศ์ไปยังอาณาจักรสุโขทัยและดินแดนทั่วแหลมมลายู พระภิกษุจากนครศรีธรรมราชเคยเดินทางไปสืบพระพุทธศาสนาถึงประเทศลังกา ในพุทธศตวรรษที่ 7 อาณาจักรตามพรลิงได้ตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรฟูนัน ต่อมาในพ.ศ. 1318 อาณาจักรตามพรลิงได้ตกเป็นเมืองขึ้นของอาณาจักรศรีวิชัย และพ.ศ. 1568 ได้ถูกพวกโชละจากอินเดียยกทัพมารุกราน ในพ.ศ. 1658 ได้มีการส่งคณะทูตไปเฝ้าพระเจ้ากรุงจีนราชวงศ์ซ้องที่เมืองไคฟง พุทธศตวรรษที่ 16 อาณาจักรตามพรลิงได้ส่งไพร่พลไปช่วยพระเจ้าสุริยวรมันที่สองสร้างเมืองนครธม พ.ศ. 2113 อาณาจักรตามพรลิงได้ตกอยู่ใต้อิทธิพลของอาณาจักรลังกาสุกะ พ.ศ. 2837 เมืองนครศรีธรรมราชได้เข้ารวมอยู่ในอาณาจักรสุโขทัย และพ.ศ. 1890 เมืองนครศรีธรรมราชได้เข้ารวมกับอาณาจักรอยุธยา อาณาจักรตามพรลิงนี้ประกอบด้วยเมือง 12 เมือง คือ สายบุรี ปัตตานี กลันตัน ปาหัง สายบุรี พัทลุง ตรัง ชุมพร บันทายสมอ สงขลา ตะกั่วป่า และคระหิ หรือกระบุรี ใช้สัตว์ประจำปีเป็นตราประจำเมือง เช่น สายบุรีใช้ตราหนู ปัตตานีใช้ตราวัว กลันตันใช้ตราเสือ ปาหังใช้ตรากระต่าย เรียงลำดับไป สำหรับเมืองบันทายสมอที่ใช้ตราลิงนั้น นักโบราณคดีบางท่านเช่น หม่อมเจ้าจันจิรายุรัชนีสันนิษฐานว่าอยู่ที่เมืองกระบี่ ซึ่งอาจเป็นที่มาของชื่อเมืองกระบี่ในปัจจุบัน จดหมายเหตุจีนระบุว่า นครโฮลิง หรือตามพรลิง ส่งทูตไปเฝ้าพระเจ้ากรุงจีนในพ.ศ.
1391 1310 1311 1356 1358 และพ.ศ. 1361 ต่อมาได้มีการเรียกชื่ออาณาจักรตามพรลิงใหม่ว่า อาณาจักรศิริธรรม ภายหลังเมื่ออยู่ใต้อำนาจอาณาจักรสุโขทัยได้เปลี่ยนมาเป็นเมืองศรีธรรมราช